ว่า สัญญาเดือนหกเชิญชมปรบมือดังๆ ชอบชุดนี้มากแล้วมีบั้งไฟพญานาคมาด้วย ค่ะ เอาค่ะ เอาเลยค่ะ
เพลงประจำห้อง
ค่ะ
สุขจริงหนอห้องหกทับหก ไม่เคยคิดถึงบ้านสักวัน เมื่อเรามาอยู่ค่ายด้วยกัน
กัน
ต่างสุขสันต์สวนเส ฮา ลาลาลา
ลาลาลา
ลา ลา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 
เอาปรบมือ เอาไหนๆก็บอกไม่เคยคิดถึงบ้านเลยสักวันพรุ่งนี้อยู่ต่ออีกสองวันแล้วกันลูก เอายังเลย ขอไม้ด้วยครับ เอากี่ตัวครับ สองสองสองตัวครับ ไม่ทำอะไรมาหัวเปียกเชียว เออแสดงก็ยังไม่ได้แสดง นักแสดงพร้อม
แน่แน่จำเฮาได้บ่
ไผไผ
เอาเซ่เซ่เซ่และอันตราย
เอาเอาแม่นแทนบ่นี่
แมนแมน
เอาจำเอื้อยได้บ่
จำบ่ได้
เอาฟังเดคือจำกันบ่ได้
ผู้ใด คนบ้านใด จังหวัดใด ประเทศใด อำเภอใดตำบลใด เขตใด แขวงใด ซอยใด
ห่วย
เฮ้ย อะไรนะอ๋อห้วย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 
เอาฟังเดคือจำกันบ่ได้
บ่ได้ดอกบ่ได้จำบ่ฮู้จักกันดำด้วย
อีสานชัดเปรี้ย เด็กกรุงเทพ
มันก็โดนละเนอที่เฮาออกจากบ้านมาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ
แม่นเว้าแล้วก็คือทอดคือทอดหลายหลายคือทอดอีพ่ออีแม่ที่อยู่บ้านเฮาเนาะ
ว่าแล้วก็อย่าไปเต้นหน้าหานหมอลำเนาะ
แม่นมืออื่นกันสิฮอดเดือนหกแล้วบ้านเฮาสิจัดงานแห่บุญบั้งไฟเด้เฮาไปเบิ่งบุญบั้งไฟบ้านเฮากันบ่ล่ะ
ไอ้หนู
แม่นเมื่อเบื่อนเฮาไปเอาบุญบั้งไฟกันเถอะ
ไอ้หนูอย่าเร็วลูก
ไปไปเบิ่งบุญบั้งไฟบ้านเฮานำกันต่อลูก
ธรรมดา ธรรมดาก็ฟังไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว ยังจะพูดเร็วอีก ครับผม ระวังได้เลยครับ ครูเปิดเลยนะ อ้าว คุยกับใครเนี่ย น้องเบา เปิดเลยไหม โอเคเอ้ย เอ้า ชุดสุดท้ายแล้วรอบนี้ใครร้องได้ช่วยกันร้องไป สัญญาเดือนหกกันหน่อยแล้วรอบนี้ เอ๊ะ เอามาพร้อมกัน เตรียมตัว
โอฮะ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 
โอ้โหสุดยอด
โอฮะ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 โอ
อีกรอบ
โอฮะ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 โอ โอ โอ้เจ้าดอกสะแบงพอถึงปลายแล้งก็ร่วงก็โรยฝนบ่ตกบ่ห้อยก็ถึงเวลาขอฟ้าขอฝน คนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านบ่ที่จากไปโดนโอ้ฮะโอ ละนอ โอ ละนอ พินยังโตตีตรงยังโตตีตรงยังโตตีตรง เฮายังห่าวยังดงเฮายังตุ่มโฮมกันเฮ็ดบุญใหญ่ คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามกันบ้างเป็นไรโอ้ฮะโอละน
เอาท่อนฮุกว่าไง
อ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความหลังที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจหายเหนื่อย หายเหนื่อยคืนหวนมาแผ่นดินอีสาน บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบังไฟคอยฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าคอยฝนมันตกตกแห้งแห้งให้บักแตงเป็นหน่วยตกอวยอวยให้บักกล้วยเป็นหวีโอ้ฮะโอ ฮะโอ บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงถ้ามันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮาบ่ต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมาหมอน้ำกันสักครากลับคืนมาลองและต้มสักทีโอ้ฮะโอ ฮะโอ ก็จังว่าสาวซ้ำน้อยสงกรานต์ได้ละคอยเจ้าบ่ตาวคิดฮอดเด้จนหัวใจปวดร้าวปวดร้าวโอ้ยปวดร้าวปวดร้าวจักว่าเจ้าไปอยู่ไสแห่บังไฟด้วยกันปีก่อนอายยังห้ำฮ้อนนำเจ้าเด้ออายยังห้ำฮ้อนคิดถึงเจ้า คิดถึง เจ้า โอ้โอ้โอ้
เอ๊ะ เอาม่วนม่วนม่วน เอาว่าไง
ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความหลังที่เรายังคุ้นที่เรายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อยหายคืนหวนม แผ่นดินอีสาน บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบั้งไฟคอยฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าคอยฝนมันตกตกแห้งแห้งให้บักแตงเป็นหน่วยตกอวยอวยให้บักกล้วยเป็นหวีโอ้ฮะโอ ฮะโอ บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงถ้ามันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮาบ่ต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมามวนน้ำกันสักครากลับคืนมาลงและต้มสักทีโอ้ฮะโอ ฮะโอ โอฮะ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 โอ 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 โอ
เอาปรบมือ ว่าคนอื่นเต้นมาแล้วนะใครก็สู้เสื้อน้องเสื้อ Star Wars ผมไม่ได้ มันกว่าใครเพื่อนเลยสุดยอด ตาตึงใจมาก เอาจบแล้วครับปรบมือดังๆเอากลับเข้าที่จ้าเอาแห่กลับไปด้วยแห่กลับไปด้วยเฮ้